เอาสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันกับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆครับ รายการที่นำข่าวสารจาก Facebook Marketplace มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับ อีซูซุ คามิโอ ครับ ตัวนี้เป็น คามิโอ ที่ออกมาดูดีเหลือเกินนะครับ จับมาโหลดนิดๆนะครับ ใส่ล้อของ น่าจะเป็นล้อ อีซูซุ Highlander นะ ล้อเดิมโรงงานมันก็จะดีตรงที่รูมันตรง ไม่ต้องแปลงนะครับ รถก็จะวิ่งได้อย่างมั่นคงนะครับ คันนี้ออกมาแต่งออกมาได้หล่อเหลา ดูดีทีเดียวทั้งๆที่ดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ ไปดูรูปกัน ตัวนี้หน้ามันเนี่ยน่าจะเป็นตัวบอดี้สุดท้ายเลยนะครับ บอดี้สุดท้ายนะฮะ เนี่ย สีก็สีเดิม ทุกอย่างเดิมหมดแค่โหลดอย่างเดียวเอง แบบภายในสะอาดเรียบร้อยนะครับ กระจก กระจกคู่หน้าไฟฟ้านะ คู่หลังเป็นมือหมุนนะครับ สภาพเดิมดูดีทีเดียวนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน คันนี้เปิดราคามา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทกับ อ่า รูปทรงองค์เอวนะฮะ แล้วก็ตกแต่งมาบ้างแล้วพอสมควร เครื่องยนต์ดีเซลเดิมๆ รุ่นนี้ก็ประหยัดอึดและทนอยู่แล้วนะครับ เชื่อว่าดีครับคันนี้นะฮะ ลงมาเพิ่งโพสต์มาเมื่อ ห้าสิบ นาทีที่แล้วนี่เองนะครับ ผมเพิ่งเจอมาสดๆเลยนะครับ รถอยู่ในโคราชครับ นครราชสีมานะครับ โพสต์โดยเฮียตีครับผม เฮียตีนะครับ คันนี้ไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรเพิ่มนะฮะ เป็นรถปี เก้าสาม ครับ รถปี เก้าสาม นะฮะ สภาพดีทีเดียว ท่านสนใจก็ติดต่อไปตามลิงก์ด้านล่างนะครับ พบปะพูดคุยกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งโพสต์เลย น่าจะยังรอท่านอยู่นะครับ อยากให้ท่านได้ครอบครองรถดีๆครับผม <coughs> ทีนี้ผมขอแนะนำทางด้านซ้ายมือนะครับ นั่นเป็นเนื้อหาในช่องของเรานะครับ ฝากท่านกดติดตามช่องของเราและช่องทุกๆช่องของเราที่จะลงไว้ด้านล่างนะครับ เพราะว่าเราลงคลิปสดๆใหม่ๆเป็นประจำทุกวัน แล้วเราก็ลงคลิปไม่ซ้ำกันในแต่ละช่องนะครับ นี่คือคอนเทนต์ที่อยู่ในช่องของเรานะฮะ อันนี้เป็นเห็นไหม รถแต่งซิ่งโตโยต้า คือเราจะแบ่งคอนเทนต์แบ่งประเภทหมวดหมู่ให้นะฮะ นี่อีกอันนี้เป็นรถแต่งซิ่งนิสสัน บางทีท่านอยากได้รถเฉพาะทางท่านก็สามารถเลือกได้เลย เพราะรถทุกคันเนี่ยเราคัดกรองมาด้วย <coughs> Common Sense ส่วนตัวของเราส่วนหนึ่งแล้วว่ามันดีนะใน Facebook Marketplace นะครับ มันมีรถหลากหลายมากมายเลย ท่านไปหาเองเสียเวลา เราคัดมาให้แล้วส่วนหนึ่ง ท่านเจอท่านถูกใจท่านก็ไปดูเอาติดต่อเอานะฮะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำเป็นพิเศษทางซ้ายมือเห็นไหมครับ <coughs> ช่องส่องหวยครับผม ช่องนี้นี่เราเพิ่งเริ่มทำ เราจะรวบรวมสถิติ การออกผลรางวัลสลากกินแบ่งนะครับ คือเราไม่ได้มั่วนั่งเทียนเอาเองนะ เรารวบรวมข้อมูลจากสำนักดังๆนะ top สิบ ของประเทศที่เขาจัดอันดับโดยเพจ เพจที่เกี่ยวกับ สลากกินแบ่งเนี่ยหลักๆมันก็จะมีแม่จำเนียนนะอาจารย์หนู อ่าม้าสีหมอกนะเจ้าแม่ตะเคียน อีกอันหนึ่งก็อะไรอ่ะ เนี่ยมีเขามีอยู่สิบอันดับผมก็จะคัดมาประมาณห้าหรือสิบก็แล้วแต่บางรอบนะครับแล้วก็ไอ้ที่เป็นแกนหลักเลยของ วงการเสี่ยงโชคเนี่ยมันก็เป็นสื่อยักษ์ใหญ่เช่น ไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกโพสต์พวกนี้ผมก็จะเอาเลขที่เขาประเมินมาให้สำหรับงวด งวดที่จะถึงเนี่ยผมก็เอามาให้ดูกันเสร็จแล้วเนี่ย พอรอบสุดท้ายประมาณ สามถึงสี่ วันก่อนหวยออกเนี่ยนะ ผมจะเอาเลขของ เจ้าดังๆทั้งหลายที่ติดอันดับ top สิบ คำว่า top สิบ คือเขาสมมุติเขาเขาให้เลขมาร้อยครั้งเปอร์เซ็นต์ถูกเขา สามสิบ สี่สิบ ครั้งมันก็คือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะมันก็ใช้หลักการความน่าจะเป็นนะนะฮะนะมันจะเป๊ะทุกเรื่องก็คงไม่ได้นะผมก็จะเอาเลขของทุกเจ้าดังๆเนี่ยนะแปดถึงสิบเจ้าเนี่ย <coughs> มาคัดดูที่ว่าเขามีเลขอะไรที่ มันเหมือนกัน คือคัดออกจากทุกเจ้ารวมกันจะมาเหลือ เลขที่เป๊ะๆเลยอ่านะแล้วท่านก็ดูที่ว่ามันโอเคไหมโอเคท่านก็ไปเลือกซื้อซื้อสลากกินแบ่งนะท่านอย่าไปเล่นหวยใต้ดินนะไม่สนับสนุนนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเผื่อว่าท่าน จะได้ มีโชคดีนะครับเปลี่ยนเป็นเศรษฐีในพริบตานะนะเราก็ฝากท่านสนับสนุนช่องนี้ของเราด้วยนะครับช่องส่องหวยครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับที่ผมลงเอาไว้เนี่ย อันเนี้ยผมกดเข้าไปแล้วนะอันเนี้ยเป็นของเลขเด็ดสำนักเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับสำนักเจ้าแม่ตะเคียนทองอันนี้ก็ติด top five นะติด top five ranking เขาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะก็ถือว่าสูงอันดับ อันดับสองอันดับสามเนี่ยนะครับ ก็เลขตัวเลขที่เขาให้มานี่ก็คือรอบล่าสุดเลยนะสิบหกสิงหาที่จะถึงในอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับนะผมก็ มีข้อมูลผมก็เอามาปรับ มาทำให้มันเป็นรูปแบบให้มันเข้ากันกับรายการของเรานะแต่ตัวเลขที่เขาให้มาก็เป็นของเขาเหมือนเดิมนะฮะท่านดูท่านสนใจ เลขเอ้ยด้วยเหตุผลอะไรท่านก็จำเอาไว้จะไปซื้อแล้วผมก็จะมีเนี่ยเดี๋ยวมีเจ้าแม่ตะเคียนทองมีม้าสีหมอกมีอาจารย์หนูมีหลายๆเจ้ามารวมกันปั๊บ พอใกล้ๆวันหวยออกสักอาทิตย์สักสัปดาห์หนึ่งก็แล้วกันนะผมก็จะเอาเลขของทุกเจ้าเนี่ยมารวมกันแล้วคัดดูที่ว่า รวมๆกันแล้วมีตัวไหนที่มันเจ๋งๆเหมือนกันเด่นๆตามกรรมวิธีของเราแล้วผมก็จะบทสรุปมาเป็นอีกอันหนึ่งเป็นเคาะเลขเด็ดของช่องส่องหวยมาให้ท่านนะครับก็ฝากท่านติดตามไปด้วยแล้วกันนะแล้วขอให้ท่านโชคดีกับรถคันนี้นะครับสวัสดีครับ